สบายดีทุกคน เมื่อนี้เรามาสุดทางนี้แหละ ทางมหาไซนะเดี๋ยวเราสิขับกลับนะครับว่าจะเป็นจังไดเดี๋ยวพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ ประปา น้ำไหลออกไป โอ้ เขาเจ้าก็เอาสาย มาต่อ
อืม
เอาสาย เฮือนนั้นเฮือนนี้มาต่อ คือเขาเจ้าสิมีน้ำเป็นจุดเป็นจุดแล้วก็ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็เอาสายมาต่อต่อต่อแล้วก็ อันนั้นแหละเพราะว่าเพิ่นสิปล่อยน้ำมา ผู้ใดอยากใช้น้ำก็ คือเอามาต่อไปใช้แต่ต้องรอคิวกันได้ เบิ่ง บ้านนี้ก็เพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกนะครับ มัน ต่อจากบ้านมหาไซแต่ว่าน่าจะเป็นบ้านมหาไซนำเดียวแหละ นี่แหละข้ามสะพานนี้มา อันนี้บ้านยัง อันนี้บ้านยังนี่
บ้านมหาไซ
อันนี้ก็ทำมหาไซบ่ บ้านมหาไซทั้งสอง ทางนี้นี่บ่อนจัดงานแข่งเรือนะครับทางนี้ จัดงานแข่งเรือ ปีนี้เพิ่งว่าสิจัดคือเดียว นะแต่ว่ายังไม่ได้จัด อันนั้นวัดมหาชัยทางนั้นวัดโพวาครับฝั่งน้ำ นั้นนะเดี๋ยวเขาจะ ขึ้นทางนี้ ขึ้นไปทางใหญ่นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าสิพามาเบิ่ง หมู่บ้านทางในทั้งเบิดนะว่าจะเป็น เสียดายเนาะเนี่ย เพราะเขามาจอดรถ
เห็นเพื่อนหนึ่ง
เขามาจอดรถอัน
มอไซค์
มอไซค์นี่เข้าโรงเรียนโรงเรียนในมต มหาชัยอยู่ตรงนี้ โอ้โรงเรียนใหญ่เนาะเนาะ คือบ่เฮ็ด มปลายซะหน่อยเนาะ
เนาะมันไกล
เฮ็ดแค่ รถสุขภาพ
ก็ไป เมืองเก่า
ว่าพี่ ขึ้นมานี้แหละ
เฮือนต่ำกว่าทางน้ำท่วม
ทางขึ้นมาประมาณ3 เมตรก็ได้นี่ นี่คือร้านเวียดที่เราแวะมากินนะกินน้ำไหม
อืม
บ้านไหน แม่น้ำกัน